พี่น้องมึงแน่ล่ะ หวัดดีค่ะหวัดดีงามๆมานี่ค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่แดงผ้าซิมสิผ้ามากิน ส้มมะขามเด้อค่ะพี่น้อง ส้มมะขามตอนบ่ายสอง คือสิแซ่บอยู่ กำลังอัน หิวส้มอยู่พอดีค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินส้มมะขามนำแม่แดงพาชิมเด้อค่ะเด้อ บ่เว้าหลายบาทนี่ ลงมือกินเด้อค่ะพี่น้องบาทนี่
เอ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด
พี่น้อง ไปยืม้มีดอยู่วังหันพี่น้องมีด
อ
โอ้ย ลืมเตรียมพร้อมอุปกรณ์
<laughs> ดีมากค่ะ มาเด้อปลาทองเด้อระดาเอ้ย <laughs> มากิน ส้มมะขามตอนบ่ายเลยค่ะเด้อ
พี่น้องผ่าแล้วพี่เดี๋ยว แกะเม็ดแบบ มาผ่ากินแบบ สู่พี่น้องเบิ่งแบบ สดๆไปเลยเนาะ บ่ต้องเตรียมหยังมาเลย นี่ ผ่าเลยพี่น้องอ่ะ ตัวนี้ให้แม่แดงครับพี่น้อง
แจ่วกะปิค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ กินตัวพาบาน
ตุ้ยแซ่บๆ
เทิงแซ่บเทิงส้มค่ะพี่น้อง พี่น้องมึงแน่ล่ะ
มะขามหน่อยพี่น้อง มีสองแบบ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แบบบ่เอาในออกพี่น้องสิเป็นจั่งใดลองดู น้ำลายเหยพี่น้องน้ำลายแตกเลย นี่พี่น้อง
ลูกไผ่เฮ็ดแจ่วหายซะมาแซ่บซะเนาะบาด ค่ะครับ
เฮ็ดเขียวบ่ได้ยามคืนก็บ่ลงพี่น้อง
<laughs> โหดะพี่น้อง
ผมก็จะเอามาหยังพี่น้องผักกะแยงก็ได้ มันเข้ากันอยู่บ่
กินกับตำมะกล้วยตานี
ผักกะแยงบ่แม่
ผักกะแยง พี่น้องนี่มาพี่น้อง มาเด้อ บ่มาเด้อมากินน้ำ อาแดงเด้อ เบิดสุขูสุคนหั่นละมากินส้ม ส้มมะขาม ส้มมะขามตอนเที่ยง มะขามก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
มะขามส้มส้มเลยพี่น้องมะขามส้มเลยมันมะขามหวานเด้
ส้มจี๊ด
มะขามส้มเลย
มึงแน่ล่ะพี่น้อง เป็นสมุนไพรเลยแหละเนาะ ผักมะนาว เขียวอุ่นผมดีค่ะ อ๋อบ่น่าบอก
บ่
กัดผักกระแยงใส่น้ำก็แซ่บเด้อพี่น้อง สมุนไพร
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บๆนำแม่แดง
ลูกชายอาม่าก็คุยซะดอกบาน ผักกระแยงก็ได้เป็นสมุนไพร กินลงนำกันก็ แซ่บคือกันพี่น้อง หอม พี่น้อง คุยแจ่วก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง
มันก็บ่เป็นแนวกินกับ แจ่วมะขามดอกว่าติ เอามาก็กินโลดแหล้วเนาะ นึกว่ามันกิน
แซ่บอยู่
นึกว่ามันเข้ากัน
แซ่บอยู่ มันหอม
แต่ว่าบัก ผักกะแยงนี่ก็
เป็นสมุนไพรเด้
มันก็แซ่บแต่ใดพี่น้องหอม ใส่อูบะซิว
พี่น้องแจ่วพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงเผ็ด <coughs> คำสุดท้ายพี่น้องบาง พู้นล่ะพี่น้อง เอาผักกะแยงลงก่อนจักบาด สมุนไพรแก้ท้อง
ผมก็บ่ไหวเลยพี่น้อง แสบท้อง บ่าวนัดกะ โอ้ย แสบท้อง
พี่น้อง
แม่แดง
เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ
แซ่บเทิงเผ็ดแล้วเนาะแม่แดง
โอ้ย
น้ำตาไหลเลย น้ำตาแตกเลย
ค่ะ เอาอีกจักคำก่อนพี่น้อง เอ้ย แซ่บอยู่ค่ะ ลูกไผ่เฮ็ดแจ่วให้ โอ้ย แซ่บ แซ่บ คำสุดท้าย กินเบิดบักหลายหน่วยเติบค่ะพี่น้อง
คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ค่ะ กดซับสไครบ์ ค่ะ ให้ช่องแม่แดงพาชิมนี่เด้อครับเด้อ
ค่ะ คลิปหน้านี่ก็พ้อกันอีก พ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง เอ้ย มื้อหน้ามาอยู่ใกล้กัน งานใกล้กัน มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ประมาณบ่าย 2 คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมกดแชร์ให้แม่แดงพาชิมนำเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้คือสวัสดีค่ะ งามๆ ค่ะ